เฮ้ยจระเข้
เฮ้ยจระเข้เฮ้ย เฮ้ยจระเข้ อ้า เออช่วยผมด้วยโอ้เหรอ
ก่อนจะไปดูละครสนุกๆอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวผม cover ข้างหลังให้
ได้
เฮ้ยนั่นงู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงดิ
เฮ้ย ฮะ
กระสุนเรามีแค่สี่นัดนะ
ใช่ผมใช้ไปแล้วหนึ่งนัดเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ววิ่งแล้ว
ไป
อ่าอ่าเจ้าลูกทีเล็กอ่าได้แล้วโอเคตอนนี้มันสลบอยู่ จอครับ จอก่อนแถวนี้ ดูบึงน้ำแถวนั้นสิ
ใช่
เหมือนจะมีรอยกินของเจ้ากิกโนโทซอรัสอยู่เพราะมันมีครึ่งของความเป็นจระเข้อยู่ด้วย
ใช่
อ่ะลองไปตรวจสอบดูรอยเท้ามันน่าจะมีอยู่ โอเคเราคงต้องกินผัดผักบุ้งไฟแดงกันแล้วล่ะครับ
เฮ้ย
ผู้กองครับนั่งลงก่อนเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรนะสักอย่างหนึ่ง มันเป็นเสียงเจ้าลูกกิกโนทอซอรัสหรือเปล่า เฮ้ยแต่ผมว่าเสียงมาจากข้างหลัง
เฮ้ย
ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยแต่แถวนี้ ดูไม่ชอบมาพากล ลมก็แรงด้วย
เฮ้ยจระเข้
เฮ้ยจระเข้เฮ้ย เฮ้ยจระเข้ เออเราต้องยิงกระสุนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเกือบไปแล้วขอบคุณมากครับผู้กองที่ช่วยเหลือผม
ไป
อ๋อผมโดนหนามตามอ่ะเอ้ยนี่อะไรเนี่ยแมลงปอเฮ้ย
ตำนานแมลงปอเหรอ
ผมว่าผมว่าเราต้องรีบหน่อยแล้วเพราะเจ้าทีเล็กมันกำลังจะตื่นแล้วถ้ามันตื่นมาเนี่ยตัวมันเล็กขนาดนี้ก็จริงแต่มันกัดเราเป็นแผลได้นะครับไปเถอะ
ใช่ งั้นไป
ช่วยผมด้วย
มันคงจะไปหากินตรงต้นน้ำแน่เลย
ป่าต้นน้ำนั่นเอง
ใช่
ไปครับ ลำห้วยแถวนี้มันน่าจะพาเราไปเจอเจ้ากิกโนทอซอรัสแน่เลย
ไป
เพราะมันมีปลาอยู่ตรงนี้มันชอบกินปลาเป็นอาหาร
ใช่
เราอาจจะต้องเดินลงในน้ำเลยครับผู้กองมา
ได้
ไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์อย่างเดียว มันมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายอยู่ด้วย
อุ้ย เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย เดี๋ยวขอล้างหน้าก่อน หวังว่าคงไม่มีใครฉี่ลงไปนะ จะมีได้ไงล่ะ มันป่าต้นน้ำนี่ เสียงมันเหมือน
กิกาโนเลย เฮ้ย หมวกฉันเห็นกิกาโนอยู่
อ๋อเจ้ากิกาโดเหรอ
ใช่
งั้นเราไปจับมันดีกว่า
ไป
ไป
ใช่มาแล้ว
อย่าเสียงดังครับงั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องตั้งทีเดี๋ยวเราต้องจัดจัดการแผนก่อน เจ้าตัวนี้มันร้ายเดี๋ยวผมจะดำน้ำลงไปตรงนี้ก่อนเพื่อโผล่ไปจับมันแต่ถ้ามันจะกัดผม
ใช่
ผู้กองอ้อมไปด้านหลัง
ได้
ลงน้ำตรงนั้นนะครับโอเค อย่าเพิ่งตื่นนะ
ทีเร็กซ์
ทีเร็กตอนนี้เราเหลือยาสลบแค่สองเม็ดเท่านั้น
ได้
โอเคเดี๋ยวผมจะลงน้ำตรงนี้ผู้กองอ้อมไปเลย
อืม ระวังตัวด้วยนะ โอเค
เราฝึกมาเพื่อการนี้นี่เอง ทำเสียงเบาที่สุด ช่วยผมด้วยผู้กองเออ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 ยิงยาสลบมันแล้วใช่ไหม
ใช่จริงแล้ว
เออเออเออมามาช่วยเอาปากมันออกหน่อยเออยามันกำลังจะหมดฤทธิ์มันจะกัดแขนผมขาดซะก่อนเออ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 จับได้ไหมผู้กอง
จับได้
โอเค ภารกิจเราสำเร็จแล้ว โอ้ยเดี๋ยวผมขอนอนพักก่อน โอเค ในที่สุด เราก็จับมันสองตัวไปได้
ใช่
เออ แต่เราจะกลับยังไงเนี่ยเรียกฮอมารับดีกว่า
โอ้มารับหน่อย
เออ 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 ไป
เลอะหมดเลย
เลิกหมดเลย
แล้วไหนฮอที่จะมารับเลย
อ๋ออย่าบอกนะว่าเราต้องเดินเท้ากลับไปอีกโอ้ยไม่เอาแล้วนะเออ
เจอถนนแล้ว
เฮ้ยแต่นี่มันเป็นถนนของเขตข้าศึกนี่นะ
ใช่
เฮ้ย ทำไงดี
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไปแล้วเว้ย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ